แค่ขอเอ็มทำไมพี่ไม้ถึงพาผมมาลึกขนาดนี้อ่ะ
เออตามมาเถอะนะตรงนี้มันมี เยอะด้วย
เฮ้ยมันมันลึกแล้วนะผมเริ่มหลงแล้วนะพี่ไม้
เอ้ยพี่จำทางออกได้เดี๋ยวพาออกไปไม่ต้องห่วงตรงนี้แหละถึงละตรงนั้นน่ะเห็นเปล่านั่นน่ะเดินไปดูเดินไปดู
โอ้ยมาตั้งไกลเหนื่อยก็เหนื่อย นี่สินะพี่ไม้ อืม เอ็มของฉันอยู่นี่สินะ เอ๊ะไม่เห็นเลยพี่ไม้ อืม อะไร พี่ไม้หายไปใสอ่ะ อยู่ใสนี่ เอ เอโต กูโดนแกล้งอีกแล้วรู้อย่างนี้ซื้อที่ร้านเบานี่ช็อปซะดีกว่า
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะเพราะผมไอ Dislike forty อีกเช่นเคยนะวันนี้นะเราก็จะมาพูดถึงนะบัฟบ้านนะหรือเรื่องระบบบ้านเล็กๆน้อยๆก็แล้วกัน นะจากคลิปที่แล้วก็ได้พูดถึงเรื่องเอ่อ สัตว์เลี้ยงไปแล้วนะพื้นฐานเนาะแล้วก็เมนูต่างๆนะที่ว่ามันอยู่ในบ้านของเรา นะผมต้องบอกตรงนี้ก่อนว่าการที่เราจะมีบ้านได้นะเราต้องเสีย นะหนึ่งหมื่น Spina อะไรประมาณนั้น นะแล้วก็ บ้านเนี่ยผมว่ามันเป็น ระบบที่ เอาไว้แก้เบื่อได้นะแบบว่าเราฟาร์มเบื่อเราทำอะไรเบื่อๆเนี่ยเราก็สามารถมา เล่นระบบนี้นะเพื่อที่ว่าแก้เบื่อนะทำบ้านไปพลางๆอะไรอย่างนี้นะฮะ นี่ก็เปลี่ยนบ้านของผมนะก็ จัดของตกแต่งนู่นนี่นั่นก็เต็มไปหมดอะนะฮะก็แล้วแต่นะก็มันก็มีวิธี ต่างๆหรือว่าเมนูต่างๆที่เข้ามาเนี่ยนะเวลาที่เราจะจัดแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะมีทั้งพวก ที่แบบว่าไปตกแต่งนะกำแพงบ้านหลังคงหลังคาประตูหน้าต่าง นะฮะอะไรต่างๆงี้เนาะแล้วก็ส่วนที่ว่าปลดล็อกเราก็ต้องหาวัตถุดิบตามที่มันบอกมานะสำหรับใครที่แบบยังไม่มีตัวย่อยตัวอะไรเราก็สามารถ ที่ว่าจะไปย่อยของนะจากร้านผสมยาได้นั่นเอง นะตรงนี้ก็มีอยู่ตรงนี้เนาะส่วนการพื้นที่บ้านเนี่ยนะถ้าจะให้มัน ใหญ่ให้มันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องนะเพิ่มพื้นที่นะฮะด้วย Spina นะอย่างที่เห็นในคลิปก็จะเห็นว่า เอ่อที่จริงมันจะมีรูปบวกอยู่ข้างๆนะสี่มุมเลยนะเอาไว้เพิ่มพื้นที่บ้านนั่นเองนะซึ่งต้องใช้ Spina ในการเพิ่ม นะก็ตามกำลังที่เรามีนะ ระบบต่อไปนะฮะมันก็ จะเป็น ระบบอาหารเนาะอาหารบัฟบ้านอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งก็มีความสำคัญนะเพราะผมคิดว่าไอ้ระบบเนี้ยนะบางทีเนี่ย มันมาเสริมให้เราได้ดีมากๆนะฮะแล้วก็เราเก่งขึ้นมากๆสำหรับมือใหม่เองถ้าเกิดเรามีเพื่อนนะมีอะไรที่ว่าเพิ่มเพื่อนเสร็จอะไรเงี้ยนะเราก็สามารถใช้ตรงเนี้ยส่วนเนี้ยนะเพื่อเพิ่มนะให้เราโหดได้เหมือนกัน การทำอาหารนะฮะเราจำเป็นต้องมีวัตถุดิบนะและอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องมีก็คือเตาแก๊สนะฮะในส่วนของเตาแก๊สเนี่ยนะก็สามารถนะครับได้ในการ จัดการของตกแต่งบ้านนะฮะ เอ่อตามคลิปที่เห็นอยู่ตรงนี้เนาะก็สามารถเข้าไปที่เอ่อ ของใช้นะฮะในบ้านเนี่ยนะแล้วก็คราฟเตาแก๊สมาซึ่ง คราฟไม่ยากเท่าไหร่นะและมันจำเป็นต้องมีนะไม่มีเราทำไม่ได้นะ นะหลังจากที่เราคราฟอะไรมาเสร็จเนี่ยอีกอย่างที่เราต้องมีก็คือสวนนะสวนที่ มันมีให้อยู่แล้วนะแต่เราต้องไปปลูกไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพื่อที่ว่า จะได้เอาวัตถุดิบตรงนั้นอ่ะนะมามาใช้ในการปรุงอาหารอะไรประมาณนั้นนะฮะ วิธีเข้านะกดไปที่แก้ไขหรือดูสวนนะฮะมันก็จะวาร์ปมาที่สวนของเรานะซึ่งนี่ก็เป็นหน้าตาสวนผมนะที่ว่า ได้ปลูกอะไรต่างๆเนี่ยไปหมดแล้ว นะเดี๋ยวก็ขออนุญาตลบตรงนี้ก่อนนะเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะได้เห็นภาพตอนปลูกกัน นะผมต้องบอกตรงนี้ก่อนว่าการที่เราจะปลูกเนี่ยนะมันต้องใช้วัตถุดิบนะก็คือใบยานะฮะ ก็สามารถฟาร์มได้ตามจุดที่ผมได้แนะนำไป เนาะแล้วก็ มันจะมีค่าคุณภาพของมันนะยิ่งเรากดให้คุณภาพมันสูงเนี่ย นะฮะมันก็จะยิ่งมีผลวัตถุดิบที่เราได้มาเนี่ยสูงตามไปด้วย นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ขึ้นอยู่กับสภาพที่ว่าเราดูแลมันด้วยนะการรดน้ำอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดถึงแล้วกัน นะตรงนี้เราก็มาไล่ดูนะว่า เอ่อผักสวนครัวเนี่ยชนิดไหนที่ว่ามันให้คุณภาพได้ดีที่สุดนะเราก็ไล่ๆหาไล่ๆกดดูเนาะ ผมก็จะแนะนำตรงนี้ว่ายิ่งมีค่าเอ่อ พี ที ที่ใช้เยอะเท่าไหร่มันก็ยิ่งดีเท่านั้นนะฮะของดีไม่เคยถูกนะฮะก็ต้องใช้ พี ที เยอะหน่อยนะเมื่อเราเลือกได้แล้วเราก็ปลูกไปตามเรื่องตามราว นะฮะหลังจากปลูกเสร็จเนาะมันก็จะมีการรดน้ำต้นไม้อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะฮะ อีกอย่างที่มันมีนะก็คือไอ้พวก ต้นไม้นะซึ่งไอ้แปลงผักธรรมดาเนี่ยมันสามารถปลูกได้สูงสุดอยู่ที่แปดแปลงนะเพราะฉะนั้น ต้นไม้มันจะปลูกเพิ่มได้อีกสองนะซึ่งมันเป็นต้นที่ค่อนข้างจะใหญ่ นะอย่างที่เห็นในคลิปก็คือว่าเราจะไม่สามารถปลูกเพิ่มได้แล้วเพราะจำนวนมันเต็มแล้วนะฮะแปดแปลงนั่นเอง นะเราก็ต้องปลูกต้นไม้เอาซึ่งต้นไม้ก็มีระบบที่คล้ายกันก็คือว่ายิ่งทำให้มันเอ่อคุณภาพสูงเนี่ย วัตถุดิบที่เราได้มาก็ยิ่งดีต้นไม้มันจะดีกว่าแปลงผักตรงที่เราไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ก็ได้นะฮะมันก็จะขึ้นมันก็จะออกผลให้เราเก็บนะฮะซึ่งมันจะออกผลที่สูงสุดเนี่ยห้าลูกเนาะมันก็จะเก็บสะสมไปเรื่อยๆหรือบางทีมันออกลูกสองลูกเราจะเก็บเลยก็ได้นะฮะอันนี้ก็แล้วแต่เรานะฮะ แล้วก็มาว่ากันถึงระบบนะที่ว่า เราต้องดูแลรดน้ำมันด้วยนะ โอเคนะฮะวิธีการรดน้ำมันนะก็ให้เข้ามาที่เมนูสวนนี่แหละนะฮะแล้วก็เก็บเกี่ยวพืชพันธุ์นะก็จะเห็นว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์การเติบโตของแปลงผักต่างๆหรือว่าต้นไม้เองเนี่ยนะฮะ ก็วิธีการรดน้ำนะจะรดทีละต้นก็ได้หรือว่าจะกดข้างบนนะฮะเพื่อรดทั้งหมดเลยก็ได้ ผมต้องบอกก่อนว่าตรงนี้นะฮะมันอาจจะมีผลนะเกี่ยวกับเอ่อค่า วัตถุดิบนะที่เอาไว้ใช้ปรุงอาหารเนี่ยด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลมันให้ดีจะเห็นได้ว่ามันจะมีเวลานะว่าที่น้ำมันจะหมดนะในอีกกี่ชั่วโมงอีกกี่ชั่วโมง แต่เราไม่จำเป็นที่ว่าต้องมาลดตามที่แบบว่าสิบเจ็ดชั่วโมงเราค่อยมาลดก็ได้นะ ถ้าเกิดน้ำมันลดไปหน่อยเนี่ยเราได้เข้ามาบ้านอะไรอย่างนี้ เราก็สามารถมาลดได้นะ เช่นตัวอย่างที่แบบว่าเราต้องเข้ามากินอาหารทุกสิบสองชั่วโมงอะไรเงี้ย เราก็แวะลดมันด้วยก็ได้นะฮะ ในส่วนนี้เนาะ เมื่อเราได้นะฮะวัตถุดิบอะไรที่แบบ พวกนี้มาแล้วเนาะก็น้ำเต็มแล้วมันเก็บเกี่ยวได้แล้วเก็บมา เก็บมาเราก็ลดต่อได้นะไม่ต้องปลูกใหม่นะในย้ำตรงนี้ว่าไม่ต้องปลูกใหม่นะ ในส่วนต่อไปก็มาดูนะในการ ทำอาหารก่อนนะว่าทำยังไงหน้าตามันเป็นยังไงนะเพื่ออะไรนะ ผมต้องเกริ่นตรงนี้นะฮะว่าอาหารเนี่ยมันช่วยนะให้เราเนี่ยนะสามารถเอ่อมี มีความเก่งเนี่ยที่ที่เพิ่มขึ้นได้มากนะมีความสะดวกสบายในการเล่นนะไม่ว่าจะเป็นเลือดนะเป็นการฟื้นฟู เอ็ม พี Attack อะไรนู่นนี่นั่นเต็มไปหมด นะก็ให้มาที่เตาแก๊สนะถ้าเราอยากทำนะ มันจะเป็นรูปกระทะอย่างนี้ขึ้นมานะฮะแล้วก็หน้าตาก็จะประมาณประมาณนี้สำหรับคนที่เริ่มทำใหม่เนี่ย มันจะมีแต่อันมุมซ้ายบนนะฮะที่เป็นรูปอะไรเอ่ยนะนะมันจะเป็นการสุ่มอาหารนะสุ่มอาหารสุ่ม buff ต่างๆเนี่ยนะเพื่อมาให้เราทำนะเมื่อเราทำการสุ่มได้สิ่งที่เราต้องการแล้วให้เราเน้นย้ำทำแต่อันนั้นเรื่อยๆเพื่อเพิ่มเลเวลของมัน นะผมต้องบอกว่าการเพิ่มเลเวลของอาหารเนี่ยมันมันจริงอยู่ที่ว่ามันค่อนข้างจะใช้เวลานานนะในการที่จะที่ว่าจะไปถึงเลเวลสูงๆอย่างเวลแปดเวลเก้าเวลสิบเนี่ยนะถ้าเกิดคำนวณดีเท่าที่ผมคำนวณดูมันใช้เวลาอยู่สองปีกว่านะในการที่แบบว่าเราเข้ามาทำทุกๆสิบสองชั่วโมงนะความ เขาเรียกว่าความสม่ำเสมอตรงนี้นะจะช่วยได้นะก็สองปีกว่านะแต่สำหรับเลเวลห้า มันใช้เวลาไม่นานนะมันใช้เวลาไม่นานอย่างที่เห็นว่า buff เอ็ม พี ของผมมันก็บวกกันตั้งสามร้อยแล้วแค่เลเวลห้าอะไรเงี้ยนะเราก็ทำไปเรื่อยๆก่อนนะเราอยากได้ไหนเราก็ทำไปอันนั้นก่อน ส่วนไอ้เรื่องอื่นๆเนี่ยไอ้ buff อื่นๆเนี่ยเราค่อยไปหากินของเพื่อนหรือว่าไปไล่ซื้อไล่ add เพื่อนนะผมลืมบอกไป ว่า buff อาหารเนี่ยถ้าเกิดใครที่มีอาหารเวลสูงๆแล้วสามารถขายได้นะ ขายได้แบบ สามร้อยเค สี่ร้อยเค ห้าร้อยเค ต่อคนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเพื่อนนะมันก็จำกัดอยู่ที่เอ่อ สามร้อยคนมั้งตอนนี้นะฮะเราก็ลองคูณไปดูถ้าเกิดเราขายได้ทั้งหมด นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ต้องบอกตรงนี้ว่า เออถ้าแบ่งกันได้ก็แบ่งนะเพราะผู้เล่นใหม่นะผู้เล่นใหม่เขาแบบเพิ่งเล่นอะไรเงี้ยตรงนี้จะช่วยเสริมให้เขาได้เยอะนะฮะมันมีค่ามากกว่าเงิน สามสี่ร้อยเค นะการที่เขาได้มีกำลังใจเล่นต่อๆไปนะเราจะได้มีเพื่อนเล่น Toram เยอะๆนะอะไรอย่างนั้น นะในส่วนนี้ผมก็จะทำอาหารนะของผมต่อนะไปเรื่อยๆเนาะเพื่อที่ว่าจะเพิ่มเลเวลของมันนะเราก็จะได้กิน buff นะซึ่ง buff เองนะมันจะมีผลอยู่กับเรานะสิบสองชั่วโมงนะ เมื่อเมื่อครบสิบสองชั่วโมงแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาทำใหม่นะผมอยากจะเน้นย้ำตรงนี้ว่าการกินอาหารแล้วเราจะกินให้ครบห้า buff เราต้องไปกินของเพื่อนด้วยนะให้กินอาหารให้ทำอาหารของตัวเองก่อน ถ้าเกิดเราไปไล่กินของเพื่อนนะฮะแล้วก็มาทำอาหารของตัวเองเนี่ย buff มันหายหมดเลยเราต้องไปไล่กินใหม่นะฮะอันนี้ผมพลาดบ่อยนะก็อยากจะเน้นย้ำตรงนี้เนาะอย่างที่เห็นว่า เวลามันถูกกำหนดอยู่ที่สิบสองชั่วโมงนะฮะในการทำใหม่ นะเมื่อเราได้ทำอาหารของเราแล้วเนี่ยเราก็ไล่นะฮะไปบ้านเพื่อนนะฮะดูซิว่าเขาทำอาหารอะไรยังไงนะฮะก็พูดคุยอะไรกันได้เนาะหรือว่าใครจำชื่ออาหารได้เนี่ยก็สามารถไหลๆดูตรงชื่อเพื่อนว่าเอ้ยวันนี้เขาทำอะไรกินวะนะฮะแล้วก็แอบเข้าไปกินนะอะไรประมาณนั้นซึ่งผมเองก็ทำบ่อยมากๆนะวิธีเข้าไปก็ให้เข้ามาที่หน้าเมนูนี้นะไม่ว่าจะอยู่นอกนอกบ้านหรือในบ้านก็ให้เข้ามาหน้าเมนูนี้เนาะแถบข้างล่างก็จะมีทั้งแถบของสมาชิกกิลด์นะหรือว่า ของเพื่อนๆนะในกรณีนี้ผมกำลังจะไปกินอาหารของเตอร์นะฮะ ลองกิลนั่นเองนะเดี๋ยว เมื่อมาถึงเราก็ให้ตรงไปที่เตาแก๊สนะหรือตู้เย็นนะเพราะอาหารมัน บางคนมันมีระบบที่ว่าเอาอาหารไปใส่ตู้เย็นเพื่อแบบว่าเพิ่มเวลานะฮะไม่ให้มันหายได้ด้วย นะในกรณีของเตอร์เนี่ยก็จะเป็นพิซซ่าเอ่อ กาลิต้าอะไรสักอย่างนะก็กินนะเพื่อเพื่อเพิ่ม attack อาวุธนะสำหรับคนที่แบบใช้สาย attack อาวุธน้อย อาหารชนิดเนี้ยนะผมคิดว่าเพิ่มความโหดให้เราได้เยอะนะจากที่แบบ attack ร้อยกลายเป็นร้อยห้าสิบเงี้ยกลายเป็นสองร้อยอะไรเงี้ยนะมันจะมันจะช่วยเราได้เยอะแล้วก็ทำให้เราตีแรงขึ้นได้มากจริงๆนะ และบ้านนี้ก็เป็นบ้านของคุณซีโอเนียนะก็จะเป็นฟื้นฟู เอ็ม พี โจมตีบวกยี่สิบหกอะไรเงี้ยนะเพื่อที่ว่าเอาไว้ตีนะเพิ่มมานะอะไรประมาณนั้น จะเห็นได้ว่ามัน มันเป็นการบวกที่แบบเยอะมากๆเยอะจนแบบน่าตกใจเยอะจนแบบบางทีผมคิดว่า เยอะเกินไปหรือเปล่าวะระบบนี้นะมันก็เลยมีส่วนสำคัญต่อการเล่น อย่างมากนะฮะถ้าเราไม่กินเนี่ยนะมันจะ คือผมเป็นประเภทที่ไม่ค่อยไม่ค่อยกินพวกอาหาร buff อะฮะอาหาร buff ไอ้พวกยา buff ยาอะไรพวกนั้นที่มันเป็นเวลาน่ะผมเป็นประเภทนั้นเนาะแต่พอ <laughs> มามาในส่วนในบ้านอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบโอ้ไม่ค่อยอยากกินว่ะไม่ค่อยอยากทำมาตอนแรกผมเลยไม่สนใจเลยแต่สุดท้าย มันก็กลับกลายเป็นระบบที่ว่า เพิ่มประสิทธิภาพให้ตัวละครเราเนี่ยได้มากเกินไปนะมากจริงๆนะก็เลยมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะฮะในการไปเยี่ยมบ้านเพื่อนเยี่ยมอะไรนะเขาก็คงจะแบบ ดึงให้ระบบบ้านมันมีคนเข้ามาเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะอย่างในกรณีของผมก็เวลาแอบอยู่ในบ้านมันก็จะมีใครไม่รู้เดินเข้ามาแล้วก็เดินหาห้องครัวอะไรเงี้ยนะ <laughs> ก็เป็นภาพที่ตลกดีนะไอ้กรณีเมื่อกี้ก็เป็นอาหารของคุณวูฟเนาะก็บวกเลือดอยู่ สี่พันสี่ร้อย เลยนะเพราะฉะนั้นบาง skill ที่ผมได้พูดไปใน ส่วนของ เอ่ออะไรนะวิธีการเพิ่ม เอช พี เอ็ม พี เนี่ยเราเราไม่จำเป็นต้องทำเลยนะเราไม่ต้องเสีย skill point ไม่ต้องอะไรเลยเราหาเพื่อนที่มี buff บ้านก็พอ นะฮะแต่นะก็ต้องขอเตือนไว้ไม่ใช่ไปคบเขาเพราะ buff บ้านนะก็ให้เล่นกับเขาให้แบบพูดคุยกับเขาด้วยนะไม่ใช่หวังแต่ buff บ้านมันก็ดูยังไงยังไงอยู่ใช่ไหมไปกินข้าวบ้านเขาอะนะ โอเคนี่ก็ประมาณนี้นะสำหรับเอ่อระบบนะอาหารบ้าน นะ buff บ้าน buff อะไรอย่างนี้ซึ่งมีความสำคัญอย่างมากนะในในการ เล่นเกม Toram นะก็ให้เพื่อนๆนะหาสังคมอยู่นะอย่าไปโซลงโซโล่อะไรให้มากนะฮะอย่างน้อยเพิ่มเพื่อนหน่อยอะไรอย่างนี้หน่อยนะเพื่อที่ว่าเราจะได้เล่นสะดวกได้มากขึ้นนะหาเพื่อนเล่นนะบางทีเขาอาจจะมาช่วยเราตีบอสด้วยก็ได้ นะ นะฮะในส่วนอื่นๆนะของบ้านก็จะมีพวกตู้เพลงนะที่เอาไว้เปลี่ยนดนตรีในบ้านได้เวลาคนอื่นเขาเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะ วิธีการหานะก็จะมาเล่นตู้เพลงเพื่อเอาตั๋วนะไปเปิดก็ได้นะหรือว่า บางทีมันก็เป็นพวกอีเวนต์อะไรพวกเนี้ยนะฮะเราก็ต้องรอหน่อยนะอีกตู้หนึ่งก็จะเป็นตู้เกมสองมิติอะไรเงี้ยนะก็มาเล่นแก้เซ็งแก้เบื่อกันได้นะ สำหรับระบบนี้นะซึ่งการจะ craft ตู้พวกนี้ก็ต้องใช้วัตถุดิบเหมือนกันนะก็ไปหามาตามที่มันต้องการนะ นะในส่วนของบ้านมันก็จะมีการตกแต่งข้าวของนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดนะอีกเรื่องหนึ่งที่แบบเผื่อบางคนยังไม่รู้เนาะว่ามันสามารถตั้งของนะได้มากกว่าร้อยชิ้นนะเพราะตั้งแต่แรกเนี่ยมันจะจำกัดให้เราแค่ร้อยชิ้นเท่านั้น นะเพราะฉะนั้นเราก็เข้ามาในตั้งค่านะแล้วมันจะมี จำนวนนะหัวข้อที่ว่าจำนวนของตกแต่งนะได้สูงสุดเราก็ใส่ไปไปว่าไม่จำกัดนะแล้วตรงนี้มันก็จะเพิ่มนะให้เรากลายเป็นสองร้อยชิ้นให้เราสามารถวางเพิ่มได้นั่นเองนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องดูที่ว่าสเปคมือถืออะไรต่างๆด้วยนะในการทำเนาะ นะฮะก็อย่างที่เห็นอยู่ข้างล่างนะฮะจำนวนนะหนึ่งเก้าสี่ทับสองร้อยนะฮะปกติมันจะเป็นร้อยเดียวนะก็ให้ไปตั้งค่าอย่างเมื่อกี้เพื่อเพิ่มจำนวนในการวางได้ นะเพราะบางคนก็โอ้โหสายแต่งบ้านก็แบบแต่งจัดๆเลยอะ่ะแบบว่าโอ้โหรายละเอียดต้องเป๊ะอะไรเงี้ยนะก็ สามารถมาเอาตรงนี้ไปเสริมได้แต่ถามว่า สร้างจริงเนี่ยสองร้อยชิ้นสำหรับผมพอไหมมันมันไม่พอหรอกฮะไอ้ที่มันเหลือนี่เพราะผมลบของบางอันทิ้งไปแล้วยังไม่ได้เอาใส่ใหม่แค่นั้นเอง <laughs> ก็อนาคตก็อยากให้มีเพิ่มนะซึ่งอาจจะมีซึ่งอาจจะมีก็ต้องรอดูกันต่อไป ฮะโอเคครับนี่ก็เป็นนะคลิปเกี่ยวกับระบบบ้านนะ นิดๆหน่อยๆแล้วกันนะกับเอ่อแล้วก็บัฟบ้านเนาะ ก็ถ้าเกิดผมพูดอะไรผิดไปหรือว่าเพื่อนๆมีอะไรเพิ่มเติมนะสามารถคอมเมนต์ไว้เอ่อได้ข้างล่างเพื่อนๆจะได้ไปดูนะเดี๋ยวผมจะได้ไปอ่านนะยัง ยังไงก็ ติเตือนกันได้ข้างล่างนะถ้าเกิดผมพูดอะไรผิดพลาดนะฮะโอเคครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวไงผมขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วเจอกันฮะบ๊ายบาย